ทั่วห้องแล้วลุกขึ้น
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันล่ามึงอะไรเนี่ย
วิ่งเข้าห้องสิ
วิ่งเข้าห้องไหนแล้ว
วิ่งไม่ได้ รอจุกรอจุกรอจุกรอถ่ายรอถ่าย
มีเหรอ
อยู่เฉยอยู่เฉยเงียบๆไว้
อยู่เฉยๆมันไม่เห็นแน่เงียบๆไว้จุ๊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 
มันมาแล้วกูเห็นแล้ว
ไหน
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันกระพริบอยู่นั้น กูว่ามันมา
ไม่มา
ให้มันเดินมาใกล้แล้วอ่ะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ววิ่ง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 
ไอ้หัวใจสั่น มันมาแล้วตาย
วิ่งวิ่งวิ่งถ่ายถ่าย
วิ่ง เฮ้ยมีคนโดนวิ่ง
มึงได้รูปมึงได้รูปเลยมึงได้รูป
วิ่ ง
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาแล้วเฮ้ยตามหลังมาแล้ว